สวัสดีค่ะ อันยองเกเซโย สดใสจังวะหนิงนะคะ เอ้ยไม่สิ เราต้องบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ning Pitcha จ้า วันนี้นะคะหนิงนะคะก็จะมาทำ challenge What I eat in a week นั่นเองนะคะ ก็จะมาดูกันว่าสัปดาห์เนี้ยเจ็ดวันเนี้ยหนิงอ่ะจะกินอะไร แล้วก็น้ำหนักเนี่ยที่กินแบบตามหนิงเนี่ยจะลดลงไปเท่าไหร่นะคะปกติ work from home ครั้งที่ผ่านๆมาคือกินแบบ oh my god oh my god oh my god เลยอะแต่ว่าแต่ตอนนี้ก็คือจะเริ่มกลับมาดูแลตัวเองแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการกินของหนิงเนี่ยหนิงกินยังไง แล้วก็น้ำหนักหนิงเจ็ดวันเนี่ยที่เราจะทำ challenge เนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะคะป่ะไปชั่งน้ำหนักกัน มาค่ะทุกคน เราก็เข้าแอปก่อนนะคะ เพื่อดูน้ำหนักของเรา นี่อันนี้คือเป็นอันเก่าเนาะหนิงก็ไม่ค่อยได้ชั่งทุกวันหรอกอะเดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะคะทุกคนอ่ะขึ้น ว้ายโอเคโอเค ก็คือช่วงนี้หนิงก็จะปวดฟันเนาะหนิงก็ไม่ค่อยได้กินอะไรกินอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีกินขนมบ้างแฮท แฮทชิลหนึ่งที อ่ะก็คือตอนนี้นะคะหนิงน้ำหนักนะคะ เริ่มต้นนะคะ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ซึ่งน้ำหนักหนิงเนี่ย ideal จริงๆเนี่ยมันควรอยู่แค่เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม แต่ว่าก็เนาะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆลดไปเนาะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังละกันเพิ่มเติมว่าแบบเออจริงๆน้ำหนักที่หนักสุดเนี่ยคือเท่าไหร่เนาะ แต่ตอนนี้นะคะ Day one จ้า Let's go Day one จ้า บอกเลยว่าปังมากนี่นะครับ ผัดไทย และกุ้ยช่ายน้ำมะพร้าวสักหนึ่งแก้วนะครับ ทุกคน Day one ยังไม่จบ หลับจบจบโอ้ความแป้งนี้กลึงงำสวัสดีจ้า มื้อเย็นของวันที่หนึ่งเนาะหืมกุ้ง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 หืมยังไงยังไง ทุกคนไปกินก่อนนะครับ ไปจ้ะงาม Day two จ้า เป็นผัดไทยนะคะ แล้วก็หมูแดดเดียว แล้วก็ไข่เจียว แซลมอน โอ้โห ควัน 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 น่ากินมากทุกคนไปคลุกก่อน ทุกอย่างให้เข้ากันทุกคน โอ้ มันร้อนมากๆคลุกเสร็จแล้วค่ะ ทุกคน อาม เดทีนะคะ ทุกคน น่ากินมาก อันนี้ด้วยจ้า ต้มข่าไก่แสนอ้วนนะครับ กับหมูทอด แล้วก็เป็นข้าวนะครับ ทุกคนเราลืมอัดคลิปตอนกินข้าวเรากิน เอ่อ เราก็กินนะคะ มื้อเช้าเราก็กินเป็นขนมปังสองแผ่นเนาะ แล้วก็มื้อกลางวันเราก็กินเป็นมื้อกลางวันเกือบเย็นอะไรเงี้ย เราก็กินเป็นข้าวกะเพราหมูทอด แล้วก็เกี๊ยวกุ้งเนาะ ก็ลืม ฉันลืม ฉันเสียใจ ทุกคนแต่เรายังไม่ได้อัปเดตน้ำหนักเลยเรากลัว แต่เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตน้ำหนักให้ดูอีกทีเนาะ ใครดูมาถึงวันนี้ก็อย่าเพิ่งปิดนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งปิดก็จะมาดูกันต่อไปว่าเออเจ็ดวันน้ำหนักเราจะลดไหมจากที่เราชั่งเมื่อครั้งที่แล้วก็คือประมาณแปดสิบเก้าเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันยอง เดย์เท่าไหร่แล้วนะวันนี้คือเกาสุด อืมอยากกินแล้ว อ่า ใจสั่นขอกินสักหน่อย งำจะหมดแล้วลืม น้ำเต้าหู้กับขนมปังก่อนเลย วันนี้กินมัง ผัดวุ้นเส้นไปจ้าทุกคน งำไป หืมหอมมาก ทุกคน ปังมาก ชอบมาก ดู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  ดูความครีมชีสของเขานะครับ ไปจ้ะ อ่ะดู อืม ทุกคนวันสุดท้ายแล้วที่เราทำ challenge What I eat in a week นะคะ ก็ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักนะคะ ไปค่ะ ขึ้นแล้วค่ะแปดสิบเก้าจุดสามค่ะ น้ำหนักลดสามเลย ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะ เราก็ชั่งน้ำหนักกันไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ น้ำหนักเราก็ลดลงมา ศูนย์จุดสี่ กรัมจาก เจ็ด วันที่เรากินนะ แต่คือต้องบอกก่อนว่าหนิงอะเริ่มต้นจากน้ำหนักเมื่อเจ็ด เมื่อ เจ็ด วันที่แล้ว หรืออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ในวันนี้ก็คือ แปดสิบเก้าจุดสามศูนย์ แต่ว่าคือวิธีการกินของหนิงคือมันก็แล้วแต่คนนะ คือหนิงอะใช้ ไอ เอฟ ด้วย แล้วก็หนิงอะด้วยความที่เป็นคนที่แบบลดน้ำหนักแบบไม่ไม่รู้ถูกหรือผิดวิธี แต่ก็พยายามกินให้มันครบแคลพูดอย่างนี้ดีกว่า หนิงอะจะใช้แอปที่ชื่อว่า Yazio Yazio ในการคำนวณแคลในแต่ละวันของตัวเอง ซึ่งแอปเนี้ยดีมาก หนิงไปเห็นจากคุณสไลด์ที่เขาเป็นบล็อกเกอร์คนหนึ่ง คือเขาใช้แอปนี้แล้วแบบ เฮ้ย เราก็ทำตาม เพราะว่าในแอปเนี้ยมันค่อนข้างมีเครื่องมือที่แบบตอบโจทย์มากๆ มีการให้เราเลือกว่าเราใช้ if แบบไหนก็จะมีการเตือนว่าเออ if เรากินได้วันเวลานี้ถึงเท่านี้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนนี้น้ำหนักหนิงที่กินทั้งหมด เจ็ด วัน ซึ่งบางวันก็มีหลุดบ้างนะ บางวันก็แบบอยากกินไอติม อยากกินผลไม้อะไรเงี้ย ก็กินบ้าง แต่ก็พยายามให้มันอยู่ในแคลที่แบบเราแบบ คือในในความ คือเขาเรียกอะไรอะ แคลที่แบบในแต่ละวันที่ร่างกายเราต้องการ ซึ่งคำนวณจาก อีแอป Yazio เนี่ย อย่างวันเนี้ยหนิงจะกินได้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย เห็นไหมคะทุกคน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม แคล ซึ่งก็บางวันก็กินไม่ถึง บางวันก็กินเกิน แต่พยายามแบบคือให้รู้สึกว่าตัวเองแบบมันไม่ได้หิว หรือว่าแบบ เออ เราก็แบบกินให้มันถึงอ่ะ เออ แต่ก็ไม่ได้กินแบบ ไม่ได้กินจนแบบ โอ๊ย อยากกิน เมื่อก่อนก็คือจะแบบอยากกิน กิน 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 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สองบางวันหนิงก็แบ่งเป็นสองมื้อนะ อาจจะมื้อเช้าเป็นขนมปังกับแบบนมหรือน้ำผลไม้สักแก้วนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะกินมื้อหนักๆแค่หนึ่งมื้อต่อวัน เราก็อยากรู้เนาะว่าถ้าเรากินประมาณเนี้ยในหนึ่งอาทิตย์อะน้ำหนักเราจะลดลงไปเท่าไหร่ อ่ะ เอาเป็นว่าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ What I eat in a week ของหนิงคือกินเหมือนเดิม แต่ว่าหนิงอะกินแค่วันละหนึ่งมื้อที่เป็นมื้อใหญ่ แล้วก็มื้อรองอาจจะมีแค่บางวัน ก็คือตามที่หนิงบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า day one day two day three หนิงกินอะไรบ้าง ก็สามารถไปย้อนดูกันได้ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลสำหรับหนิงนะ ก็คือมันเป็นการทดลองของตัวเองสำหรับหนิงที่อยากลองอะไรเงี้ย แล้วก็อย่าลืมนะคะแอป Yazio เนี่ยคือเป็นแอปที่แบบใครที่กำลัง diet หรืออะไรอ่ะเฮ้ยเราแนะนำนะเราว่ามันแบบค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เพราะบางทีอ่ะมันมันเป็นการ recheck ตัวเองว่าแบบเฮ้ยวันนี้เรากินอะไรเรากินแบบอยู่ใน if ที่เรากำหนดไหมคือ if มันมีหลาย if มากๆอย่างที่ทุกคนรู้แบบแปด สิบหก สิบหก แปด เจ็ด สิบเจ็ดอะไรเงี้ยคือเยอะมากแต่ว่ายาซีโอมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยค่อนข้างควบคุมเวลาการกินของเราได้ดีอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะคะหนิงจะกินน้ำขั้นต่ำวันละหนึ่งขวดลิตรอะหรือ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิลิตร อะหนิงจะกินอันนั้นนะคือขั้นต่ำแล้วก็อันอื่นก็เป็นแบบทั่วไปเลย สำหรับ vlog นี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะสำหรับในครั้งหน้าหนิงจะทำ vlog เกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะแล้วก็เรามาเต้นฉลองแล้วสามขีดของเรา ก็อย่าลืมติดตาม Ning Pitcha อี พี หน้าวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเจอกัน อี พี หน้าค่ะบาย